ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับไทยลีก Score Table พบกันในวันนี้ครับกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีก 1 ครับสัปดาห์ที่ 2 ประจำวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม 2022 ครับผม ก่อนไปดูอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับโดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูอัปเดตตารางประจำวันนี้ครับผมเรามาดูผลการแข่งขันของวันนี้กันก่อนนะครับ ผลการแข่งขันของวันศุกร์ที่ 19 ครับผมมีเตะด้วยกัน 1 คู่ครับผมโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย FC ไป 6-1 ทำให้อัปเดตตารางคะแนนไทยลีกประจำวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคมเป็นไปดังต่อไปนี้ครับ อันดับ 1 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง 2 นัดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 0 ยิง 8 เสีย 2 ผลต่างประตูได้เสียบวก 6 มี 6 คะแนน อันดับที่ 2 พีทีประจวบ FC แข่ง 1 นัดชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 ยิง 3 เสีย 0 ผลต่างประตูได้เสียบวก 3 มี 3 คะแนน อันดับที่ 3 ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง 1 นัดชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 ยิง 2 เสีย 0 ผลต่างประตูได้เสียบวก 2 มี 3 คะแนน อันดับที่ 4 ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่ง 1 นัดชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 ยิง 1 เสีย 0 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 3 คะแนน อันดับที่ 5 ลำปาง FC แข่ง 1 นัดชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 ยิง 1 เสีย 0 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 3 คะแนน อันดับที่ 6 ราชบุรี FC แข่ง 1 นัดชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 0 ยิง 1 เสีย 0 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 มี 3 คะแนน อันดับที่ 7 ลำพูนวอริเออร์แข่ง 1 นัดชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิง 0 เสีย 0 ผลต่างประตูได้เสียบวก 0 มี 1 คะแนน อันดับที่ 8 การท่าเรือ FC แข่ง 1 นัดชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิง 0 เสีย 0 ผลต่างประตูได้เสียบวก 0 มี 1 คะแนน อันดับที่ 9 BG ปทุมยูไนเต็ดยังไม่ได้แข่งครับผม อันดับที่ 10 ชลบุรี FC ก็ยังไม่ได้แข่งครับผม อันดับที่ 11 นครราชสีมามาสด้า FC แข่ง 1 นัดชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิง 1 เสีย 2 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 0 คะแนน อันดับที่ 12 เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง 1 นัดชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิง 0 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 0 คะแนน อันดับที่ 13 หนองบัวพิชยะ FC แข่ง 1 นัดชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิง 0 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 0 คะแนน อันดับที่ 14 โปลิศเทโร FC แข่ง 1 นัดชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิง 0 เสีย 1 ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 มี 0 คะแนน อันดับที่ 15 ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง 1 นัดชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิง 0 เสีย 2 ผลต่างประตูได้เสียลบ 2 มี 0 คะแนน และอันดับที่ 16 สุโขทัย FC แข่ง 2 นัดชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 2 ยิง 1 เสีย 9 ผลต่างประตูได้เสียลบ 8 มี 0 คะแนน ก็สำหรับวันนี้ครับผมมีเตะเพียง 1 นัดครับผม แล้วก็วันพรุ่งนี้ครับผมวันที่ 20 วันเสาร์ที่ 20 ครับผมก็มีเตะด้วยกัน 2 คู่ครับผมก็ตามชมตามเชียร์กันได้ครับผม สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับไทยลีก 1 แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับไทยลีก 2 แล้วก็ไทยลีก 3 ครับผมแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ